คณะกรรมการจัดงานสารทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ จัดงานเลี้ยงฉลองทีมงานขบวนแห่หมับ ที่ปรึกษา กรรมการ และพี่น้องร่วมบุญ ที่โดมวัดบางนางเกรง ตำบลบางด้วน อำเภอเมืองสมุทรปราการ คณะกรรมการจัดงานสารทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ จัดงานเลี้ยงฉลองทีมงานขบวนแห่หมับ ที่ปรึกษา กรรมการ และพี่น้องร่วมบุญ สืบสานประเพณีวิถีใต้สารทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ ครั้งที่ 13 ประจำปี 2563 โดยมีพลตำรวจเอกสุนทร ซ้ายขวัญ นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธี โดยมีนายสิทธิรัตน์ ดำแก้ว ประธานจัดงานสารทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ กล่าวรายงาน ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยนายจิรพงษ์ ปานแย้ม นายปราโมท นุ่นแซ่ง รองประธานจัดงาน นาวาโทสุเทพ วงศ์สุนทร ที่ปรึกษา นายสมยศ เต็มนา เลขานุการจัดงาน นายชัยยะ สถาวุฒิ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการสมาคมชาวปักษ์ใต้ ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายไพรัตน์ จันทร์ชัยแก้ว นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้สมุทรปราการ นายสุพร จุลโสต อุปนายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ ผู้ใหญ่สมเกียรติ ทองเหลือ สท.ถนอมศรี ทองเหลือ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ตลอดจนคณะกรรมการสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ สมาชิกชาวใต้สมุทรปราการ และแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ภายใต้มาตรการตรวจคัดกรองวัดไข้จากเจ้าหน้าที่ อสม. ตำบลบางด้วน นอกจากนี้ยังมีตัวแทนสมาคมชมรมต่างๆ อาทิเช่น ชมรมชาวใต้บางแก้วสมุทรปราการ เซาเทิร์นสมุทรปราการ FC ชมรมนักธุรกิจชาวใต้แห่งประเทศไทย ซุ้มคนคอน ชมรมเพื่อนคนใต้สมุทรปราการ ชมรมชาวปักษ์ใต้บางนา กรุงเทพ ชมรมชาวใต้พระประแดง และตัวแทนทีมฟุตบอล VIP การกุศลสารทเดือนสิบ ร่วมขึ้นเวทีมอบเงินสนับสนุนสืบสานประเพณีวิถีใต้สารทเดือนสิบ ชาวใต้สมุทรปราการ ครั้งที่ 13 ประจำปี 2563 โดยมีนายสิทธิรัตน์ ดำแก้ว ประธานจัดงานสารทเดือนสิบ และคณะกรรมการจัดงานร่วมกันรับมอบ และนายไพรัตน์ จันทร์ชัยแก้ว นายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ กล่าวขอบคุณ โดยบรรยากาศภายในงานมีการแสดงของดนตรีลูกทุ่งจราจร จาหนุ่ยมิวสิก บางแก้ว ฟังเพลงบอก ศิลปะพื้นบ้านปักษ์ใต้ คณะภิญโญ สอนครินทร์ การแสดงรำโชว์ของน้องๆ นักเรียนโรงเรียนวัดบางนางเกรง ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน